ตรงลานจอดรถนั่นแหละ ดูขามันนี่น่ะ ตัวน้อย ตายเลย ตายเลย ตายเขียดเขียดเลย
ค่ะอันนี้ก็เป็นพริกจินดาแดงเนาะจินดาแดงแบบมีช่อดอก เม็ดโตๆแล้วก็จินดาแดงแบบไม่ช่อดอก มันจะแบบเม็ดแบบเนี้ย เม็ดโตเหมือนกันเนี่ย โตเหมือนกัน อันนี้ช่อดอก อันนี้ไม่ช่อดอก แต่จะแยกแยกชนิดออกมา เวลาปลูกมันจะเป็นโซนๆ มันจะดูแลง่ายแล้วก็สวยสวยอีกแบบหนึ่ง อันนี้ก็จะแกะเมล็ดพันธุ์คล้ายๆกับกะเหรี่ยง จะต้องหาอะไรมา ขีดออกเนาะ ประมาณนี้ จะเอาเมล็ดพันธุ์แบบช่อดอกก่อน จินดาแดงแบบช่อดอกก่อน ช่อดอกแบบเหมือนดอกไม้นะ มันจะเป็นพวงพวงระยงระยะ ค่ะอันนี้เป็นพริกจินดาแดงแบบช่อดอก นี่ก็จะหว่านเมล็ดลงเลย จะเอาไปแช่น้ำอุ่นทิ้งไว้หนึ่งคืน แล้วก็เอาออกจากน้ำแล้วก็ผึ่งลมให้แห้งแล้วก็ เอามาหว่านได้ไม่มีปัญหา ถ้าใครแบบไม่ไม่แน่ใจว่า เออ มันจะเป็นเชื้อราไหมอะไรประมาณนี้ก็ เอาไปทำได้ไม่มีปัญหา แต่ที่สวนจะแบบนี้เลยเพาะแบบนี้เลย โอเค เดี๋ยวจะหว่านลงเลยเนี่ย ค่ะนี่เป็นจินดาแดงแบบเม็ดโต ไม่ช่อดอกเนาะ ก็จะหว่านลงเลย เหมือนกัน อันไหนที่มันกระจุกแล้วก็แยกๆออก ให้มันกระจาย โอเค เดี๋ยวเอาดินกบ เสร็จแล้ว โอเค เดี๋ยวติดป้ายด้วย ลืมอีก เมล็ดมันโผล่ อันนี้ยังไม่เสมอ ถ้ายังไม่เสมอเอาดิน มาใส่เพิ่มตรงนี้ โอเค อันนี้ไม่รดน้ำนะ เพราะว่าดินมันชื้นอยู่แล้ว เดี๋ยวมันจะแฉะไป ไม่เน้นน้ำ การเพาะพันธุ์ที่ อากาศหนาวๆ ประเทศหนาวๆ ดูว่าดินมันชื้นพอใช้ได้ อย่าแฉะ โอเค เขามีภาชนะที่จะจะแนะนำว่า เอาไปใช้เพาะเมล็ดพันธุ์เนี่ยโอเคนะ พริกมะเขือผัก ยิ่งพวกกะเพรายิ่งดี กล่องโฟมแบบนี้แหละ แบบนี้ใช้ได้หมดจะเป็นกล่องเล็กกล่องใหญ่ ถ้ากล่องเล็กมันก็จะประหยัดดินนิดนึง แล้วก็เจาะรู เจาะแบบนี้ก็ได้ นี่เจาะแบบนี้ แล้วก็เอานี้วางไว้ แล้วก็เอาดิน เอาดินลงประมาณสัก เอาไว้จากข้างบนลงข้างล่างเนี่ยประมาณสามข้อมือสามถึงห้าเซนติเมตร แล้วก็หว่านเมล็ดพันธุ์ แล้วก็โรย โรยเอาดินกลบเมล็ดพันธุ์เสร็จแล้วก็รดน้ำ แล้วก็เอา เอาอะไรนะ เอาหนังสือพิมพ์หรือกล่องกระดาษมาคลุมก็ได้ ไม่มีปัญหา แล้วก็อันนี้ เหมือนกัน อยากจะเจาะรูแบบนี้ก็ได้ ทุกอย่างต้องเจาะนะ มีน้องๆแม่บ้านถามมาบอกว่าบางทีน่ะ เราใช้กล่องโฟมกับกล่องอันนี้ ไม่ใช่กล่องเพาะเนี่ยเอามารีไซเคิลเนาะเราจะเจาะรูไหมข้างล่างเจาะดิ เวลาเรารดน้ำน่ะ น้ำมันจะไม่แช่ไม่ขังอะไรประมาณนี้ ต้องเจาะรูระบายน้ำ อย่าให้มันขัง ถ้าขังนะมันแฉะอันนี้ อันนี้จะเจาะไว้ ถ้าน้องแม่บ้านไม่มีไม่มี greenhouse อะไรอย่างเงี้ยนะ จะเพาะไว้ที่ในบ้านก็ได้เนี่ย อันนี้จะเจาะแบบนี้ จะไม่เจาะแบบนี้ ถ้าเจาะแบบนี้ก็ใช้ประมาณสักสองถึงสามรูช่องรูอ่าเขาเรียกว่าช่องช่องระบายของอ่าเพื่อจะระบายน้ำนะประมาณสัก ห่างกันประมาณสักคืบหนึ่งก็พอ อันนี้เจาะแค่สอง อันนี้ก็เจาะถี่นิดนึงเพราะว่าจะเล็กๆอันนี้ ต้องให้ทะลุด้านนี้เนี่ยนะทะลุด้านนี้ กล่องโฟมอันนี้ใช้ดีด้วยนะ จะเอาไว้เพาะอ่ากะเพรา เพราะว่ามันจะอุ่น ด้านนี้มันจะอุ่น ด้านนี้มันจะอุ่นใช่ไหมมันไม่เหมือนถาดถาดแบบเมื่อกี้นี่มัน มันมีปัญหา เพราะว่ากะเพรามันเป็นอะไรที่งอกยากยากกว่าพริกมะเขืออีกก็เลยจะเอาไว้เฉพาะอ่ากะเพรากับอ่าผักชีฝรั่ง เนี่ย เก็บไว้ ใช้ได้ประมาณปีสองปี ปีนี้ ก็แล้วก็ปีหน้าเก็บให้ดี ถ้ามันไม่พังก่อนนะ เก็บได้สองปีแล้วก็ทิ้งค่อยทิ้ง อันนี้เวลาทิ้งก็จะมีปัญหานิดนึงกับพวกไอ เศษขยะของญี่ปุ่น ขยะแบบยังไงล่ะ มันจะแยกจากจริงๆมันขยะแบบว่าเผาไหม้ได้นะ ต้องแยกให้ดี มันจะมีญี่ปุ่นเขาจะมีเรื่องของขยะจะแยกหลายๆโซนเหมือนกัน โซน A โซน B อะไรประมาณนี้ ไซส์ A ไซส์ B กล่องนี้กล่องนี้ยังใส่ยังไงนะตะกร้านี้ใส่ยังไงประมาณนี้